ทำงานต้องทำมาจากพลัง ทำงานต้องทำมาจากข้างใน ไม่ใช่ทำมาจากข้างนอก และต้องไม่ทำมาจากสิ่งที่ไร้พลัง ท่านผู้มีเกียรติครับ มนุษย์เรามีพลังในตัวเราสามพลัง ในทฤษฎีในหนังสือผมเขียนไว้เยอะนะครับ พลังความรัก พลังศรัทธา พลังความหวัง สามพลังนี้ยิ่งใหญ่มากแต่มาจากข้างในหมด ถ้าท่านทำพลังมาจากข้างนอก คือต้องมีคนลงแส้เคี่ยนให้ท่านทำ มีเจ้านายกำหนดเป้า กำหนด deadline หักเงินเดือน กระตุ้นเร้าโดยผลประโยชน์ โบนัสแจกฟรี เพื่อให้ท่านมีโอกาสได้รู้สึกอยากทำ ไอ้นั่นเป็นพลังจากข้างนอก กลัวดุด่าว่ากล่าวจากเจ้านาย จากคนรอบข้าง ติฉินนินทาจากเพื่อนร่วมงาน นี่คือจากข้างนอก สถานการณ์บีบคั้น ที่ต้องทำก็เพราะว่า deadline มาถึง เส้นตายมาถึง มีเหตุการณ์ที่ต้องไปรายงานตัว วันนั้นเราก็เลยต้องเร่งทำคืนนี้ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ภายนอกเป็นตัวกำหนดนะ มันไม่มีพลังหรอกครับ พลังมันน้อยมาก สิ่งที่มาจากข้างในตัวเราเองต่างหาก ที่กำหนดให้ตัวเองทำสิ่งที่มีคุณค่า เพราะเราหมกมุ่นกับสิ่งที่มีคุณค่า เพราะเราเลือกแล้วว่างานที่เราเลือกนะเป็นงานที่มีคุณค่า เราก็จะทำงานแบบมีมาตรฐาน เราจะทำงานแบบที่เราเองนั้นเห็นผลลัพธ์ จดจดจ่อกับงานพุ่งเป้าไปหาผลสำลิด เราจะกลายเป็นคนซึ่ง ขีดเส้นตายให้ตัวเองแบบ ล่าเริง ไม่ใช่จำใจ เราก็จะกลายเป็นคนซึ่งพุ่งพลังไปหาคำตอบผลสำลิดนะครับ จะทำได้ยังไงล่ะ ต้องต้องมีพลังความรัก ต้องรักในสิ่งที่เราทำ ว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นสิ่งมีค่าจึงทำให้เรารักมันได้ ดังนั้นถ้าสิ่งที่เราทำไม่ชนะใจเรา เรารักมันไม่ได้ครับ ฝืนใจยังไงก็ไม่สำเร็จ ดังนั้นต้องใช้พลังความรัก ซึ่งความจริงแล้วมนุษย์อยู่ดีๆจะไปพุ่งตรงมีพลังความรักต่อเฉพาะเรื่องไม่ได้ มนุษย์โดยทั่วไปเนี่ย being ของเขาเนี่ยความเป็นตัวตนเขาต้องเป็นคนมีความรัก being เขาเนี่ยได้อาบไปด้วยพลังความรักในตัวเต็มเปี่ยม แล้วมันก็แค่ๆมันล้นออกมาเอง ในทุกเรื่องที่ทำที่เขาเลือกอยากให้มันล้นถูกที่ถูกทาง พลังความรักมันก็จะออกมาในงานที่เรารัก เพราะตัวเรามีความรัก เราก็ไปรักสิ่งที่เราอยากทำที่มีคุณค่า ตัวตนเราที่มีความรักก็จะไปมองดูสิ่งที่มีคุณค่าว่าอยู่ที่ไหน เราก็จะพุ่งตรงไปทำมันอย่างด้วยใจรักไม่มีไม่ฝืนใจ ไม่บังคับใจ ทั้งบังคับตัวเองหรือคนอื่นบังคับ พลังความรักเนี่ยนะครับมันพุ่งขึ้นอยู่ภายใน เป็นเหมือนน้ำพุที่ผลักเราและเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มาก ถ้ามีความรักแล้วเราจะทุ่มชีวิตเพราะเห็นคุณค่า เราจะรู้สึกเป็นธุระไม่ใช่ภาระ เราจะรู้สึกมีภาระใจไม่ใช่ภาระหนัก ความรักนี่เป็นพลัง ความศรัทธาเป็นพลังอย่างที่สอง ศรัทธาคือสิ่งที่มองไม่เห็นยังไม่เกิด เรามองเห็นแล้วในจิตของเรา สิ่งที่เราเองจะเสกมันให้เกิดด้วยพลังศรัทธา พลังนี้คือพลังสร้างสรรค์ที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์แต่จะสร้างผลลัพธ์ คือพลังแห่งอนาคต ที่วันนี้ยังไม่มีแต่วันหนึ่งจะเกิด ปัจจุบันกำลังทำไปโดยยังไม่เห็น ถ้าเห็นแล้วมันไม่ใช่ความมีศรัทธา แต่เป็นสิ่งจะเกิดแน่ในใจเราวันนี้ เกิดแน่ในใจเราแล้วมันจะไปเกิดแน่จริงๆข้างนอกให้เห็นด้วยตาในที่สุด พลังความศรัทธาเนี่ยนะครับทำให้เราเองนั้นทำอะไรได้เกินกำลังตัวเอง หนึ่งต้องมีศรัทธาตัวเอง สองศรัทธาในเพื่อนร่วมงานในทีมงานที่เราไปรวมตัวไว้ ถ้าไปรวมคนใช้ไม่ได้ก็ไปเรียกไปรวมใหม่ เอาคนที่เราเชื่อใจเขาได้จริงๆ ตัวเองทีมงานต้องเป้าหมายศรัทธาในองค์กรชุมชนของเราที่เราร่วมอยู่ศรัทธาในเป้าหมายที่ดีงาม ผลลัพธ์ที่เราอยากเห็นในเป้าหมายนั้น ถ้ามีศรัทธาในสิ่งนั้นเราจะ พุ่งพลังไปเสกให้มันเกิดด้วยตา สั่งให้มันเกิดต่อหน้าต่อตา และพลังที่สามคือความหวัง คือสิ่งที่เราเองเชื่อมั่นว่าเป็นความหวังใจว่าเราฝันเฟื่องฝันฝันใฝ่อยากเห็น เป็นโอกาสอยากเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ไม่มีอุปสรรคข้อจำกัด หรือสิ่งใดๆที่ฉุดเราไว้ ความล้มเหลวหยุดเราไม่ได้ เราลุกขึ้นเสมอไม่มีวันล้มเลิก ล้มกี่ครั้งก็ลุกขึ้นมาใหม่ เพราะความหวังนั้น ฉุดกระชากลากใจเราให้ไม่มีวันหดหู่ท้อแท้ พลังความหวังทำให้เราเองนั้นยังเดินหน้าต่อไม่เลิกลาครับ ถ้าเรามีสามพลังนี้ พลังความรัก พลังศรัทธา พลังความหวัง เราจะเป็นคนที่ทำงานด้วยพลัง และเป็นคนทำงานที่พลังนี้มาจากข้างใน ไม่ใช่พลังจากข้างนอก ท่านอยากมีความสุขในการทำงานใช่ไหมครับ ทำด้วยพลังจากข้างในสิครับ